เป็นคนที่อยู่ในประวัติศาสตร์เป็นคนที่อยู่ในตำนานตำนานนั้น เป็นส่วนหนึ่งของตำนานอะ เวลาที่มีเหตุการณ์ต่างๆในชีวิตของเราอะค่ะมันมีคนอยู่เพียงแค่สามประเภทเท่านั้นแหละคนประเภทแรกค่ะคือเวลาที่มีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นจนกระทั่งกลายเป็นประวัติศาสตร์อะคนกลุ่มนี้เป็นคนที่แค่เฝ้าดูเท่านั้นเองอะเฝ้าดูรู้เห็นแต่ไม่ทำอะไรเลยสักอย่างเผลอๆกับวิจารณ์ซะด้วย เวลาที่มีประวัติศาสตร์แบบนี้เกิดขึ้นค่ะมันไม่ได้เกิดผลดีหรือผลร้ายในชีวิตของเขาเลยและเผลอๆวิจารณ์เสียหายๆในสิ่งที่คนอื่นทำ คนประเภทที่สองค่ะคือคนที่อยู่ในประวัติศาสตร์เมื่อมีเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้นจนกระทั่งมันกลายเป็นประวัติศาสตร์หรือประวัติศาสตร์นั้นกลายเป็นตำนานที่เล่าขานคนกลุ่มนี้ค่ะเป็นคนที่อยู่ในประวัติศาสตร์เป็นคนที่อยู่ในตำนานตำนานนั้น เป็นส่วนหนึ่งของตำนานอะ คนประเภทที่สามซึ่งเป็นคนที่สำคัญมากๆก็คือเป็นผู้สร้างประวัติศาสตร์หรือเป็นผู้สร้างตำนานนั่นเองอะไม่ได้แค่มีส่วนในตำนานไม่ได้แค่มีส่วนในการทำแต่เป็นคนที่คิดเป็นคนที่ริเริ่มและเป็นคนที่สร้างมันขึ้นมาเลยอะนอกจากจะต้องมีความกล้ามีความคิดสร้างสรรค์มีความริเริ่มแล้วอะค่ะ ยังเป็นคนที่ไม่ย่อท้อและสู้อย่างไม่หยุดอีกด้วยเรากลับบ้านไปส่องกระจกดูตัวเองนะคะว่าเราคือใครในสามกลุ่มนี้กลุ่มที่นั่งวิจารณ์กลุ่มที่อยู่ในส่วนของการสร้างช่วยกันสร้างหรือกลุ่มที่เป็นนักเริ่มต้น ขอให้ดำเนินชีวิตอย่างมีคุณภาพและขอให้คุณเป็นหนึ่งในตำนานนั้นๆศีลเสมอแล้วเจอกันเอ๋อภัยลักษณ์